ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกับลิสกันอีกแล้วนะคะ ใน Channel Lactobacillus กันนั่นเองนะคะ ก็ตามสัญญาเลยเนาะ วันนี้นะคะลิสก็จะมาแชร์ makeup ที่สุดแห่งปีนะคะ ก็จากที่เพื่อนๆได้เห็นกันเนี่ยคือ อันนี้ก็คือ makeup ที่ลิสซื้อมาทั้งหมดในปีนี้นะคะ ความจริงแล้วมันเป็นชั้นวาง makeup แบบนี้นะคะทุกคน คือใหญ่มาก ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ รองพื้นหรือว่า cushion ที่ชอบในปีนี้ cushion ที่ชอบในปีนี้นะคะ นั่นก็คือ cushion จาก Giorgio Armani นั่นเองนะคะ ที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของ Armani ตลับแดงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น cushion ที่เวลาซื้อมามันก็จะไม่มี refill แถมมาให้นะคะ ตัวพัฟมันจะเป็นพัฟสีแดงแบบนี้นะคะ มาพูดถึงพัฟกันก่อน เจ้าตัวพัฟ cushion ของ Armani ตัวเนี้ยคือเด็ดตรงที่ว่ามันสามารถซักได้นะคะ ถ้าเป็น cushion ยี่ห้ออื่นไอ้พัฟ cushion ที่แถมมา มันก็คือซักไม่ได้ถูกไหม เวลามันแบบเคลอะมากๆทิ้งอย่างเดียว แต่ว่าตัวเนี้ยสามารถนำกลับมาซักใหม่ได้นะคะ ตัวพัฟ cushion ก็ยังคงสภาพที่ดีอยู่นะคะ อันนี้ลิสก็ซักมาประมาณ 3 ครั้งแล้วค่ะ จุดเด่นของตัว cushion ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือมันให้งานผิว porcelain ที่แบบสวยมาก ดูกำมะหยี่แบบเนี่ยทุกคน วันนี้ลิสก็ใช้ตัว cushion ของ Armani เหมือนกันนะคะ คือแบบมันดูผิวแบบผิวสวยมากนะคะ ผิวสวย glow สุขภาพดี พอลง cushion เสร็จแล้วนะคะ ลิสก็จะตามด้วยคอนซีลเลอร์นะ ปีนี้มีคอนซีลเลอร์2แบรนด์ด้วยกันที่เข้ารอบนะคะ นั่นก็คือ คอนซีลเลอร์จาก Clé de Peau Beauté นั่นเอง แล้วก็คอนซีลเลอร์จาก Giorgio Armani นะคะ ตัวเนี้ยคือมันใช้ง่าย มันเป็น liquid เป็นแบบน้ำ แล้วเรารู้สึกว่ามันเกลี่ยง่าย แต่ถ้าต้องการความปึกแน่นจริงๆเนี่ย ตัว Clé de Peau Beauté นี่คือกริบสุดๆ มันจะมาในรูปแบบของ stick แบบนี้นะคะ อันนี้คือลิใช้ไปแท่งที่ 4 แล้วมั้งเนี่ย คือรักแค่ไหนถามใจดูนะ คือซื้อซ้ำๆนะ เนี่ย คือแทบจะแบบเอานิ้วควักแล้วอะ มันจะหมดแล้วอะโอ้เสียใจ แต่ตัวเนี้ยคือดีมากตอนที่ลิสอะมีปัญหาสิวจากการทานยาอย่างเงี้ยทุกคน ตัวเนี้ยมันตอบโจทย์มากเลยนะ มันปิดกริบมาก คือวันที่ลิสกลับมาจากเยอรมันนะคะ ลิสก็ต้องไปงานรับปริญญาเพื่อนนะหลายคนเลย แล้วขนาดงานรับปริญญาทุกคนคิดดูดิ คอนซีลเลอร์ยังไม่ลอกเลยอะทุกคนถามว่าแกเป็นสิวตรงไหนวะ มองไม่เห็นเลยอะก็แง่ละใช้ไอ้ตัวนี้ไง คือมันตึบมาก มันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีตึบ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 มากเลยนะ แต่ไม่เหมาะกับคนที่ผิวแห้งนะคะ หรือใช้ตัวเนี้ยอาจจะแห้งแล้วก็เป็นคราบได้นะคะ แต่ลิสไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะ เพราะลิสก็ทาครีมแบบโหทุกวันจัดเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นลูกรักของลิสนะคะ ใช้มา 2-3 ปีแล้วว่ากับแบรนด์ Clé de Peau Beauté นะรักแบบ ชอบมาก พอลิสลงคอนซีลเลอร์แล้วเนี่ย ก็จะมาพูดถึงแป้งกัน ตัว setting powder นะคะ ปีนี้ที่เข้ารอบเลยก็คือ Shading Setting Powder จาก Hourglass นั่นเองนะคะ ก็ถ้าสมมติใครอยากไปดูรีวิวเต็มๆของเจ้าตัว Hourglass 6 หลุมตลับนี้นะคะ สามารถไปดูรีวิวนะคะที่ลิงก์นี้ได้เลยนะ ก็เป็นตัว setting powder นะคะ ที่เนี้ยเขาอะจะให้ตัว setting powder มา 2 อัน Diffuse Light นะคะ แล้วก็ Dim Light คือลิซ่าชอบตัวที่เป็น Diffuse Light มาก คือทาแล้วเหมือนกับติดสปอตไลท์กับใบหน้า คือหน้ามันแบบผ่องโดยที่ไม่มีสาเหตุนะคะ แล้วก็ผ่องแบบสวยมาก ชอบมาก I love นะคะ แล้วก็อะ พอพูดแล้วก็เอาให้มันครบแพ็กเกจกันเลยละกันเนาะ ก็แล้วก็ brush on ที่ชอบนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็น brush on ของตัว Hourglass เช่นเดียวกันค่ะ ปกติแล้วลีจะชอบปัดตัวสีที่ชื่อว่า Mousse Exposure นะคะ สีนี้คือสวยมาก แล้วมันมีส่วนผสมเดียวกับตัวแป้งที่เป็นแป้ง setting powder อะทุกคน แล้วมันให้ความแบบ glow แบบสวยแบบ glow แบบไม่กระตกกระตากอะคือชอบมากสวยมากจริงๆ I love นะคะ ต่อไปเนี่ยหลังจากเซตนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย ก็จะมาพูดถึงตัว bronzer หรือว่า shading กันบ้างนะคะตัว bronzer ที่ลิสใช้นะคะ นั่นก็คือ bronzer ของ Marc Jacobs นั่นเองค่ะ เป็น bronzer ที่ใหญ่เท่าหน้าลิสเลยนะทุกคน คือหน้าลิสใหญ่มากแล้วยังแบบเนี่ยใหญ่เท่าหน้าลิสเลยอะ แล้วประเด็นคือ คิดแผนเรียบร้อยแล้วจ้าใช้มาเกือบจะปีก็ยังไม่หมดสักทีนะ คือมันใช้ได้นานมากแล้วมันคุ้มตัวเนี้ยมันเป็น bronzer ที่ไม่ติดส้ม มันก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวขาวเหลืองนะคะ ก็จะออกไปทางโซนเอเชียเอเชียหน่อยนะคะ ก็ตัวเนี้ยก็คือ recommend มาก คือคุ้มจริงๆ ตัวเนี้ยเพื่อนแนะนำมา แล้วเพื่อนก็บอกว่าตัวเนี้ยคือเลิศเด็ดมาก ตอนนั้นน่ะลิซยังไม่รู้จักคำว่า เอ้ย bronzer คืออะไรวะ ตอนนั้นคือหน้าบานบานแบบบานมากๆ ตอนนี้ก็คือแบบใช้ตัวเนี้ยก็คือแบบเหลากรอบหน้านะคะ แล้วก็ไล่จมูกนะ ทุกคนจะเห็นว่าหน้าเราจะมีมิติมากขึ้น ก็เพราะตัว bronzer เลยค่ะทุกคน ถ้าสมมติใครเริ่มแต่งหน้าเนี่ย ก็หัดนะคะ หัดใช้ bronzer เข้าไว้นะคะ เวลาถ่ายรูปจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งเอ้ยหามุมว่าหน้าเราตรงไหนมันจะแบบเล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมีกิมมิคอีกอย่างหนึ่ง กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นมะพร้าวอะหอมมาก หอมกลิ่นมะพร้าวมากเลย I love I love มากๆ โอเค พูดถึงกลิ่นหอม ขอคั่นนิดนึง ขอเบรกนิดนึง นี่นะคะก็คือเป็นน้ำหอมนะคะ Chanel Chance นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมใน wish list ของหลายๆ คนเลย ถามว่าควรตำไหม นี่คือขวดที่ 2 ของลิสแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นประจำตัวของลิสไปเรียบร้อยแล้วนะ มันจะเป็นกลิ่น floral นะคะ แต่มันไม่ได้เป็น floral ที่หวานเลี่ยนนะ เนี่ยเวลาฉีดก็แบบฉีดต้นคอไปเลย แล้วมันหอมมาก ให้ feel แบบลูกคุณเลยอะ เป็นผู้หญิงแบบหวานๆนะน่าทะนุถนอม โอ้โห น่ารักมาก เป็นผู้หญิงสวย น่ารักหวานๆนะคะ ซึ่งก็ตรงข้ามกับเราหมดเลยเนาะ อันเนี้ยชอบมากใช้เป็นขวดที่2แล้วนะคะ ก็ขวดแรกลิซื้อไซส์เล็กมา อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ของมันนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปตามกันได้ที่ช็อปชาแนลเลยนะคะ ตัวนี้คือแบบเป็น favorite ของหลายๆคนมาก คือดมแล้วก็สดชื่นนะคะ ไม่หวานเลี่ยน และทุกครั้งที่ใช้ตัวเนี้ย ทุกคนทักกันหมดเลยว่าใช้น้ำหอมอะไรหรอกลิ่นหอมฝรั่งก็ทักกันนะคะ เพื่อนต่างชาติก็ทักกัน เนี่ยเพื่อนต่างชาติทักกันบ่อยมากว่า Liz แบบ you smell so good มันดู late ไหมแต่คือแบบผู้หญิงเป็นคนทักนะ แล้วผู้หญิงหลายคนทักมาว่า เฮ้ยตัวลิสหอมมาก แล้วคือเนี่ย นี่คือ secret เลยนะ คือชอบมากตำได้ตำคือจัดได้จัดนะคะ โอเค ต่อมาเรามาถึงไหนกันแล้วเนี่ย โอเค จากนั้นนะคะเราก็มาดู palette eyeshadow กัน palette eyeshadow นะคะที่ลิสใช้อยู่อะหลังๆอะเอาจริงนะลิสอะใช้แต่อันเนี้ย ทุกคน มันเป็น palette eyeshadow นะคะของ Charlotte Tilbury นะคะ ตัวนี้ก็คือ Pillow Talk นะคะ Luxury Palette of Pops นะคะ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ ของในลาย Pillow Talk นะคะ แล้วมันก็จะมาเป็นสี่หลุมแบบนี้ คือทุกหลุมเป็น glitter ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบไม่ใช่สาย glitter นะคะ ก็คือ skip ตัวนี้ผ่านได้เลย แต่ว่าที่ลิชอบที่สุดในตัวเนี้ยก็คือ glitter มันละเอียดมาก มันให้ความวิ้งแบบวิ้งผู้ดีอะมันไม่ได้แบบวิ้งแบบเม็ดใหญ่ๆ กระตกกระตากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสวยมากนะ แต่มันจะมีแอบมี fall out เล็กๆนะคะ ข้อเสียของมันเลยคือมันแอบ fall out เล็กๆนะ แต่คือลิศก็ไม่ได้ซีเรียสกับการ fall out เล็กๆของมันนะคะ เพราะว่าชอบจริงๆเนี่ย มันจะมีอยู่หลุมหนึ่งบุ๋มไปแล้วนะคะ เห็นไหม ชอบมากค่ะตัวนี้ แล้วมาดูอะไรต่อดีนะ โอเค มาดูมาสคาร่ากันเลยนะคะ มาสคาร่าตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือมาสคาร่าจาก Maybelline รุ่น Sky High นะคะ ตัวนี้ยังไม่เข้าไทยนะคะ แต่บอกเลยว่าถ้าเข้าไทยมาเมื่อไหร่ มาสคาร่ายี่ห้ออื่นตายเรียบแน่นอน เพราะตัวนี้นะคะเป็นมาสคาร่า drugstore นะคะ ที่เป็นกระแสไวรัลใน TikTok ตอนนี้นะคะ แล้วลิสเนี่ยก็ได้ทำคลิปแยกเอาไว้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นมาสคาร่าสีดำสนิทนะคะ รุ่น Sky High ดังใน TikTok มากๆ แล้วมันปัดขนตาได้แบบสะพรึงมากอะทุกคน อันนี้ลิสก็ใช้ตัว Sky High ปัดเหมือนกันนะคะ อันนี้ลิสไม่ได้ต่อขนตานะคะ เป็นขนตาจริงของลิสแล้วก็ปัดด้วยตัว Sky High แค่ Single Top Coat นะคะ ก็คือแบบปัดแค่ coat เดียวเลย จบเด้งจัดช่อสวยมากนะคะ ไปดูรีวิวเต็มๆกันนะทุกคน ทุกคนจะอึ้งมากว่ามันงัดขนตาได้ขนาดนี้เลยเหรอ ต่อไปนะคะ ก็จะมาพูดถึงลิปสติกกัน คือลิสอะเป็นคนที่บ้าลิปสติกมาก คือลิปสติกลิสอะจะเยอะมากแล้วมันก็จะกระจายอยู่ตามกระเป๋า นู่นนี่นั่นนะคะ ทุกใบของลิสจะต้องมีลิปสติกอยู่ ค่อยๆไล่พูดทีละตัวกันก่อนเลยดีกว่า ถ้าวันไหนต้องการแบบว่าแบบลิปมันบำรุงปากไม่อยากให้หน้าโล้นนะคะ ก็จะใช้ตัว Dior Lip Glow ตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยเป็น wish list ของสาวๆ หลายๆ คนเหมือนกันลิใช้ตัวเนี้ยตั้งแต่ตอนที่ลิอยู่ปีหนึ่งแล้ว หมดก็ซื้อต่อหมดก็ซื้อต่อ อันนี้น่าจะเป็นแท่งที่ 10อะมั้งคะเพราะลิชอบมาก เวลาทาอย่างเงี้ย มันก็จะให้ความอมชมพูนะคะ มันจะเป็นลิปเปลี่ยนสีอะคือมันจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิปากของเรา แต่ลิสมี trick ให้ค่ะทุกคน ถ้าต้องการให้สีมันออกชัดๆนะคะ ใช้แปรงอะค่ะ ปาดไปที่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ทาย้ำๆนะคะ ลากไปลากมานะคะ สีมันอะจะชัดขึ้น อันนี้จริงๆเป็นเคล็ดลับที่หลายๆ คนไม่ค่อยทราบกันนะคะ แต่ว่ามันเลิศมากให้ความชุ่มชื้นกับปากได้ดีมากนะคะ นี่คือเป็นลิปแบรนด์เนมอันแรกนะคะ ที่ทำให้ลิสเข้าสู่วงการลิปราคาพัน up นะคะ โอเค ก็ต่อจากนั้นนะคะก็จะมาพูดถึงลิปสติกแบรนด์โปรดของลิสอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัวแบรนด์ของ Bobbi Brown นั่นเอง ตัวนี้นะคะ ให้ความชุ่มชื้นดี ปากไม่แห้งนะคะ แล้วก็คือมันจะเป็นอารมณ์แบบ semi matte อะมันก็ไม่วาว มันก็ไม่ matte จนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทาแล้วปากไม่แห้งแน่นอน และที่สำคัญสีสวยติดชัดติดทนค่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่เพิ่งออกมานะคะ ก็คือตัว Bobbi Brown นะคะ เป็น Oil Infused นะตัวเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับ gloss อะทุกคน มันจะเป็นแบบ gloss แบบมันๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเนี้ยคือสีอะเป็นสีที่แบบลิชอบมากนะคะ เป็นสีที่ชื่อว่า Slow Jam นะคะ ทาแล้วปากเจอแบบเหมือน Angelina Jolie นะคะ คือดีดีเวอร์เวอร์เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ มีตัวไหนที่ใช้เหมือนลิสอยู่บ้างไหมอะสำหรับลิสแล้วเนี่ย ตัวพวก makeup อย่างเงี้ย มันยังแนะนำให้ได้มากกว่าพวกสกินแคร์เนาะ เพราะสกินแคร์เราต่างคนก็ต่างมีสภาพผิวที่ต่างกันออกไปถูกไหมอะแต่อันเนี้ยก็คือโอเคอะด้วยความที่เราชอบสีชอบเนื้ออะไรเงี้ย ก็เอามาแชร์แล้วก็มาบอกต่อกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับลิสด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ